เกือบไปแล้ว
ขอโทษครับอาจารย์ ผมแต่งรูปเพลินไปหน่อยเก็บ detail นู่นนี่นั่นนะครับ
ไม่เป็นไรผมเข้าใจ
แล้วอาจารย์ทำไมถึงส่งงานผมลงไปในโปรเจกต์นี้ด้วยล่ะครับ ทีแรกผมเห็นอาจารย์เล็งงานของพระเอกไว้นี่ครับ
จริงๆผมก็เลือกแล้วนะว่างานไหนมันเหมาะ คุณเข้าใจผมด้วยนะว่าถ้าผมมีงบเยอะๆผมก็อยากจะส่งพวกคุณไปทุกคนนั่นแหละ
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ ถ้ามีงานหน้าก็บอกผมได้นะครับ
เออผมว่าคุณน่ะลองหัดไปใช้ชีวิตดูบ้างนะบางทีมันอาจจะ inspire คุณก็ได้
ครับ
ไม่มีอะไรก็ไปไปเดี๋ยวผมทำงานต่อ
ได้ครับ
อืม
นมจืด
ขอบคุณนะพระเอก
ไปไปเข้าบ้านไปได้แล้ว
ขอบคุณจริงๆนะ เข้ามากินน้ำก่อนไหม
ไม่อ่ะเดี๋ยวกูจะกลับละ
หนูนม
อ้าวคุณแม่
นะลูก มารับซื้อของเก่าเหรอจ๊ะ
ฮะ
เอ่อ อันนี้พระเอกเพื่อนลูกเองครับ
ครับ
เออเพื่อนลูกเองเหรอ
ใช่ครับ
แม่ขอโทษนะแม่ก็นึกว่าคนที่ขี่รถเข้ามารับซื้อของเก่าน่ะ
พอดีแว่นหนูแตกอ่ะ เขาเลยอาสามาส่งที่บ้าน
อ๋อขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรได้ยังไงล่ะเดี๋ยวเข้าบ้านพร้อมกันนะลูกนี่แม่มีขนมมาเยอะแยะเลยแม่เลี้ยงนะจ้ะหนูนมเดี๋ยวพาเพื่อนเข้าบ้านด้วยนะลูก
ได้ครับ
อืมไป
พระเอก แม่เราชวนเข้าไปกินขนมอะ เข้ามาก่อนไหม แต่พระเอกอย่าบอกแม่นะ เรื่องที่เราแอบเข้าชมรมอะ กับเรื่องที่เราติดเงินพระเอกอะ เราไม่อยากให้แม่กังวล
เออเออเออมึงเข้าไปหาแว่นมาใส่ก่อนไป
หนูนมมานี่ลูกมานั่งกับเพื่อนมา
เออครับแม่
ใส่แว่นอันนี้ไม่ปวดหัวเหรอ
ก็นิดหน่อยครับ แต่ไม่มีอันอื่นใส่แล้ว สายตาก็สั้นลงเรื่อยๆ
งั้นไปตัดไหมลูก
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนก็ได้
อ๋อแม่ลืมถามชื่อเพื่อนลูกเลยอ่ะเขาชื่ออะไรอ่ะ
เอ่อ ชื่อพระเอกครับ
อ่าจ้ะชื่อแปลกดีเนอะแต่เราก็หล่อนะจ๊ะนี่ถ้าไปตัดผมตัดเผ้าไอ้ที่มันลุงลังลุงลังนี่ก็จะดีกว่านี้นะแล้วนี่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับป้อมปราบศัตรูพ่ายเขาเหรอ
เออไม่ใช่ครับแม่ พระเอกอยู่ปีสองศิลปกรรมอะครับ
อ๋อนึกว่ารุ่นพี่วิทยาชอบวาดรูปเหรอเราอะ
อ๋อเปล่าครับผมอยู่สาขาถ่ายภาพครับ
แล้วไอ้ถ่ายภาพนี่จบมาแล้วไปทำอะไรอะ
ก็เป็นช่างภาพไงครับ
โอ้ยลำบากเลยเนาะ
เออแม่ครับ ผมว่าพระเอกเขาน่าจะรีบกลับอะครับพระเอกเขาเอาขนมไปกินไหมไปรีบกลับเร็ว ขอบคุณนะที่มาส่งเรา
อืม
เอาจริงเราเรียนจบวิทยาไปอ่ะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปทำงานอะไรดี ก็แค่ทำตามที่แม่บอกอ่ะ
ไม่หรอกกูก็ไม่ได้ติดใจอะไร
แต่ก็ขอบคุณมากนะที่ทนได้ ถือว่าพระเอกเก่งมาก เย้
ไม่หรอกคุณหญิงแม่มึงก็ใจดี
คุณแม่ไม่ใช่คุณหญิงแม่สักหน่อย
เออน่ะกูให้เกียรติคุณหญิงแม่มึงว่าแต่มึงจะไม่บอกแม่มึงจริงว่ามึงจะ
ไม่เอาอย่าเพิ่งพูดแม่ดูอยู่
เออเออ
ขอบคุณนะที่มาส่งอ่ะพระเอกอ่ะเหมือนฮีโร่ของเราจริงๆนะ
ฮีโร่ที่คอยปกป้องมึงอะนะ กูอะคิดค่าคุ้มครองแพงนะเว้ย
โห แล้วอย่างนี้เราจะมีเงินจ่ายไหมเนี่ย
คิดร้อยล้าน
น้องขับไปเร็วเลยทีนี้
มึงใครเนี่ย พวกมึงรู้จักกันเหรอ
ไม่
ที่จะมอบให้เธอนั้นได้เข้ามาเติมเต็มคำว่าเราให้หัวใจฉันไม่ต้องเหงาแค่นี้ก็มีความสุขมากแค่ไหนมีเธอมันดีที่สุดแล้วหากว่าเรานั้นได้เป็นดังฝันฉันจะมอบให้เธอนั้นได้เป็นความสุขที่แสนงดงามอยู่ข้างในใจของฉันตลอดไป แค่ได้อยู่ด้วยกันมันก็ดีแค่ไหนแค่ได้เดินข้างกันมันก็ดีเท่าไร แค่ได้อยู่ด้วยกันก็สุขใจแค่ไหนแค่ได้เดินข้างกันมันก็ดีเท่าไร แค่มีกันอย่างนี้ก็โอเค